สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับชุดโครงการสี่ลุงเฉียบแตกนะครับรวมไปถึงสามตัวเน้นส่วนด้านของตัว V เนี่ยนะครับเสียครึ่งไปนะสำหรับเลกาเนสนะครับนำก่อน สองศูนย์ นะแต่มาเสมอ สองสอง ก็น่าเสียดายนะครับส่วนประกันทีมเน้นนะครับก็ได้ใช้นะชาเปลโคเอนเช่ไม่มาตามนัดนะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรภาพรวมนะครับผลประกอบการในกลุ่มของลุงเฉียบห้ากลุ่ม สองพัน ชีวิตเป็นบวกแน่นอนครับเพราะว่าชุดโครงการสี่มาเต็มๆนะก็ฝากไว้ละกันถ้าใครไม่มีกลุ่มอยากได้นะครับกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัว V ชุดโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอาไว้รับเสื้อสวยๆรวมไปถึงกิจกรรมประกันทีมเน้นในแต่ละค่ำคืนสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับพุธที่สามกันยาครับไฮไลท์อยู่ที่ศึกฟุตบอลนะครับนะรูวันคัพของญี่ปุ่นก็มีถึงสี่คู่รวมไปถึงทางด้านของอเมริกาเดกาลี่จะพบกับทางด้านของบูราคาแมนกาในส่วนของโคลอมเบียครับด้วยนะครับเจ็ดคู่ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกเราไปดูเกมลูวันคัพที่ญี่ปุ่นกันดีกว่าครับระหว่างทางด้านของอูระเรดไดมอนด์วันนี้เขาจะเปิดบ้านนะครับนะรับการเยือนทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ก็ถือว่าเป็นเกมคู่ใหญ่เตะกันในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในส่วนของเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ครับจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันมาเยอะมาร่วมสนุกกันนะครับเราไปดูในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาสี่เกมหลังสุดเป็นด้านของนะครับคาวาซากิฟอนตาเร่ชนะไปหนึ่งเกมเสมอกันไปสามเกมโดยที่อูระเรดไดมอนด์ไม่เคยชนะคาวาซากิได้เลยในสี่เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านะครับเกมนี้มันเป็นเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกเตะกันแบบเย่าเยือนส่วนนัดที่สองจะกลับไปเล่นที่บ้านของคาวาซากินะครับในวันที่เจ็ดนะครับกันยายนก็ถือว่าน่าสนใจว่าเกมแรกเนี้ยที่บ้านของอูระเรดไดมอนด์ใครจะกำชัยไว้ได้ก่อนในศึกรูวันครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นอย่างอูระเรดไดมอนด์ครับพวกเขาชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอัลเบเรกนิงาตะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้สองครับแล้วก็เสมอหนึ่งชนะสอง สองนัดหลังสุดชนะรวดนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะทางด้านของมาชิตะเซนเวียไปห้าประตูต่อสามก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดทั้งคู่นะครับดูค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับคาดว่าน่าจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงทั้งหมดเพราะว่านี่คือรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านของอุระเรดไดมอนด์ครับปีศาจแดงแห่งเอเชียนะครับวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับจอมเก่าอย่างนิชิกาวะครับกองหลังก็มีด้านของโบซ่าจับคู่กับฮอยบาเทนนะครับตรงกลางมีกุตับซันนะครับซาวิโอลิมเซนชาวบราซิเลียนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสี่ประตูกับห้าแอสซิสต์แล้วก็ยังมีทางด้านของคาเนโกะนะครับนะก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของชนาธิปสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับคอนซาคอนซาโดเล่ซปโปโรนะครับก็ย้ายมาอยู่กับอุระก็ผลงานดีครับหนึ่งประตูกับสี่แอสซิสต์แล้วก็กองหน้าวันนี้เป็นโคโมรินะครับซัดไปแล้วสี่ประตูแล้วก็มีตัวสแปร์นะครับก็เป็นทางด้านของพวกอ่า ยูมาซูซูกินะครับนะก็เป็นจอมเก่าอีกหนึ่งคนสำหรับกองหน้านะครับหมายเลขสี่สิบก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบเชื่อว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างปีศาจแดงแห่งเอเชียอุระเรดไดมอนด์น่าจะอยู่ครบนะครับกับเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกในบ้านของตัวเองนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับนำทัพโดยกองหลังอย่างมิอุระนะครับนาซาสกิรวมไปถึงตรงกลางอย่างคาวาฮาร่านะครับแล้วก็ยังมียามาโมโตะนะครับนะกัปตันทีมตัวเก่งอย่างด้านของยาสุโตะวากิสกะสี่ประตูกับหกแอสซิสต์แล้วก็ทาชิบานาดะอิโตะนะครับแล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างทางด้านของเอริสันที่ซัดไปแล้วสิบประตูกับสองแอสซิสต์ก็น่าจะได้ออกซ้ายตัวจริงเพราะนั้นดูจากตรงนี้คาวาเองก็มาเต็มที่เหมือนกันเกมนี้พวกเขาก็ไม่อยากพลาดโอกาสในการยันเสมอหรือพลิกชนะทางด้านของอุระเรดก็มีเหมือนกันเพราะนั้นเกมนี้ต้องเชื่อว่าสนุกสูสีแน่นอนกับเกมคู่ใหญ่ในศึกลูวานคัพนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของอุระเรดไดมอนด์ครับเป็นต่อคาวาซากิผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูน่าจะมีให้เห็นเพราะว่าทั้งคู่เป็นทีมที่ยิงได้เยอะก็เสียประตูเยอะเช่นเดียวกันโดยเฉพาะลายหลังอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ก็เสียประตูแทบทุกเกมเช่นเดียวกันเพราะนั้นครับเกมนี้ สองจุดห้า สาม ไปเชียร์กำแพงบนกันได้ส่วนกลับไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบเห็นต่างลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่พระรองครับลุงเฉียบ เชื่อว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ครับสองนัดหลังสุดในศึกเจลีกพวกเขาทำผลงานได้ดีชนะมาสองเกมติดส่วนเกมนี้ต้องบุกไปเยือนอูระขอแค่เสมอก็พอแล้วไปเก็บในบ้านของตัวเองในนัดที่สองในศึกรางวัลครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับพระรองครับคาวาซากิฟอนตาเล่บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่ศึกเลวันครับนะครับหรือว่าเจแปนคัพนี่แหละนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกระหว่างทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันนี้พวกเขาจะเปิดนิสสันสเตเดียมรับมือการไปเยือนทีมฟอร์มแรงประจำฤดูกาลนี้อย่างคาชิวะเลโซนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงในส่วนของเอสเวครับคู่นี้เจอกันมาสี่เกมหลังสุดนะครับนะก็เป็นทางด้านของคาชิวะเรโซครับชนะไปสามเกมแล้วก็ทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะไปหนึ่งเกมครับในนัดล่าสุดเนี่ยในศึกเจลีกนะครับก็เป็นทางด้านของคาชิวะเรโซบุกไปชนะทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสถึงถิ่นที่สองประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสี่เกมหลังสุดต้องยกให้คาชิวะเรโซดูดีกว่าแล้วก็อีกหนึ่งเกมเนี่ยจะกลับไปเล่นกันที่บ้านของคาชิวะเรโซนะครับในเกมนัดที่สองในศึกเลวันครับก็ต้องดูว่าเกมแรกเล่นที่นิสสันสเตเดียมบ้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันในเกมแรกนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นอย่างเอฟมารินอสครับพวกเขาเนี่ยโอ้โหฟอร์มไม่ดีครับปีนี้ย่ำแย่จริงๆพวกเขาชนะเกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมแพ้ไปสามเกมล่าสุดเล่นเจลีกบุกไปแพ้วิสเซลโกเบหนึ่งประตูต่อศูนย์อีกนะครับส่วนด้านของคาชิวะเรโซห้าเกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมสองนัดหลังสุดชนะรวดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่เอาชนะด้านของอาวิสปาฟุกุโอกะไปสองประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนอย่างคาชิวะเรโซดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับฝากฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้องบอกพวกเขาปล่อยตัวไปเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นอเดสันโลเปสนะครับรวมไปถึงด้านของเอริกก็ย้ายกลับไปอยู่กับด้านของวิเซลโกเบส่วนอเดสันโลเปสเนี่ยไปเล่นที่สิงคโปร์นะครับก็ถือว่ายวบพอสมควรสำหรับทางด้านของตัวเล่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างปักลิวกิวครับกองหลังก็มีทางด้านของควิโนเนสนะครับรวมถึงกาโตะแล้วก็ซูซูกิตรงกลางนำทัพโดยกัปตันทีมอย่างคิดะครับรวมถึงวัตานาเบะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็มีทางด้านของนะครับครอกที่ย้ายมาใหม่นะแล้วก็ยังมีทางด้านของริมเส้นอย่างมิยาอิชินะครับรวมถึงกองหน้าอย่างทางด้านของทานิมูระนะครับที่ซัดไปสองประตูก็ดูจากตรงนี้ครับแดนบนไม่ค่อยน่ากลัวสำหรับทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาปล่อยตัวไปค่อนข้างเยอะแล้วการเสริมเข้ามาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ดันเด็กขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่มีประสบการณ์ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นเรื่องยากมากๆในการรับมือผู้มาเยือนอย่างด้านของคาชิวะเรโซนะครับส่วนด้านของชิวะเรโซนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบเก่งครับสาม สี่ สอง หนึ่งนะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโกจิมะครับกองหลังมีทางด้านของโกกะรวมไปถึงด้านของฮาราดะนะครับตรงกลางนะครับมีทางด้านของนากาซาวะนะครับนะยามาดะคุโบะนะครับแล้วก็แดนบนเนี่ยมีทางด้านของเซกาวะนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างทางด้านของโฮโซยะก็เป็นกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซัดไปแล้วหกประตูกับสองแอสซิสต์ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับขุนพลคาชิวะเรโซส่วนใหญ่แล้วเป็นญี่ปุ่นล้วนๆเล่นกันมานานครับเล่นได้ดีด้วยนะฟุตบอลเท้าสู่เท้านะครับถ้าใครได้ดูแมตช์ที่เจอกับอูระเรดไดมอนด์โดนนำก่อนถึงสองประตูครับแต่กลับมาแซงชนะสี่ประตูสองในบ้านของตัวเองถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับยอดทีมจากทางด้านของคาชิวะเรโซครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาไปเยือนมารินอสที่ไม่พร้อมเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสที่คาชิวะเรโซจะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับทางด้านของนะครับ มารินอสได้ถึงถิ่นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าคาชิวะเรโซดูน่าเชียร์กว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้คาชิวะเรโซครับเป็นต่อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจ้าถิ่นอยู่ที่ปอปากำแพงมงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมงบนเกมนี้ไปได้ครับทั้งคู่มีเกมรุกที่สนุกครับแต่เกมรับมารินอสไม่ดีส่วนด้านของเรโซเองก็เสียประตูค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์กำแพงมงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ปอปาลุงเฉียบเชื่อว่าคาชิวะเรโซครับน่าจะดีกว่าในเรื่องของทีมเวิร์กเกมนี้ให้มองไปที่ยอดทีมนะครับที่กำลังฟอร์มดีณตอนนี้อย่างคาชิวะเรโซบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่ที่รวนครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกครับเราไปดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนวิสโกเบครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของนะครับ Head to Head คู่นี้จะกันมาสี่เกมหลังสุดนะครับเป็นเรื่องของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ชนะไปทั้งหมดสามเกมครับโกเบชนะไปหนึ่งเกมก็ถือ Head to Head นะครับสี่เกมหลังสุดต้องยกให้โยโกฮาม่า เอฟ ซี เจ้าถิ่นดูดีกว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโกเบนะครับส่วนอีกหนึ่งเกมจะกลับไปเล่นที่บ้านของโกเบนะครับในวันที่เจ็ดกันยายนนะครับต้องมาดูกันว่าเกมแรกที่บ้านของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ใครจะกุมความได้เปรียบในเกมแรกไว้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ฟอร์มไม่ดีเลยครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะได้เกมเดียวเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับโตเกียวเวดี้ไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางของโกเบห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวครับชนะสองเสมอสองนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป หนึ่งศูนย์ นะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างทางด้านของวิสโกเบดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างโยโกฮาม่า เอฟ ซี วันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของนะครับอิโตะนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของยามาดะนะครับยูริแล้วก็สามประสานแนวรุกไม่ว่าจะเป็นด้านของ อ่าแอเดตันนะครับนะรวมถึงเปาโลแล้วก็กองหน้าอย่างลูเคียนนะครับลูเคียนเนี่ยเคยเล่นให้พัทยานะเคยเล่นอยู่ในไทยลีกด้วยนะครับนะก็ย้ายไปอยู่กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี เนี่ยหลายต่อหลายปีแล้วก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับแผงรุกของโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะครับส่วนร่างของผู้มาเยือนอย่างวิเซโกเบครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างไมเอกาวะครับกองหลังมีทูเรอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของซากาอิแล้วก็ตรงกลางครับนำโดยมิยาชิโร่นะครับอิเดกุชิแล้วก็หน้าสามตัววันนี้อาจจะได้เห็นนะครับจอมเก๋าอย่างทางด้านของมูโตะโออ่าแล้วก็ทางด้านของเอริกที่ย้ายมาใหม่นะครับจากทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ซัดไปแปดประตูกับสามแอสซิสต์แล้วนะส่วนทางด้านของอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในแนวรุกก็คือยูยะโอซาโกะนะครับยอดกองหน้าตัวเก่งของทีมนะครับซัดไปแล้วห้าประตูกับสองแอสซิสต์ก็ดูจากตรงนี้ครับต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นหลักๆนะลุงเฉียบเชื่อว่าโกเบน่าจะขนไปกันครบแหละครับเพราะว่าก็อยากจะชิงความได้เปรียบไว้ก่อนในเกมแรกก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าไม่น่าจะใช่เรื่องยากกับการบุกไปเยือนโยโกฮาม่า เอฟ ซี ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมี head to head เป็นรองนะครับในสี่เกมหลังสุดแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะสอบผ่านได้นะครับนะเพราะฉะนั้นให้มองไปที่วิเซโกเบผู้มาเยือนน่าจะดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดให้โกเบครับเป็นต่อทางด้านของโยโกฮาม่า เอฟ ซี อยู่ที่ครึ่งชั่วตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองขีด สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโยโกฮาม่า เอฟ ซี เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีครับส่วนด้านของโกเบปีนี้ครับไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่เพราะนั้นใครจะไปกำแพงบนต้องดูให้ดีนะส่งการไปต่อที่ครึ่งตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่โกเบครับลุงเฉียบเชื่อว่าประสบการณ์ความเก๋าครับบวกไปถึงฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าโกเบดูเหนือกว่าครับถึงแม้ว่า head to head สี่นัดหลังสุดที่เจอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี พวกเขาจะสู้ไม่ได้แต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะสอบผ่านครับเพราะนั้นให้มองไปที่วิเซโกเบบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกโรวันครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกครับเราไปดูเกมระหว่างโชนันเบอร์มาเล่ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนพลธนูม่วงอย่างซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของนะครับ head to head สี่นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับเป็นด้านของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาชนะไปสองเกมครับโชนันชนะไปสองเกมแล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนี่แหละจะกลับไปเล่นกันที่บ้านของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาในนัดที่สองนะครับในวันที่เจ็ดกันยายนต้องมาดูกันว่าสองเกมจบลงใครจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศสำหรับศึกโลวันครับนะครับก็ถือว่า head to head นะครับค่อนข้างสูสีในสี่เกมที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโชนันเบอร์มาเล่พวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับแพ้ไปถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับกัมบะโอซาก้าไปห้าประตูต่อสี่นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างด้านของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดบุกไปเสมอเซเรโซโอซาก้าได้ถึงถิ่นที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้พลธนูม่วงอย่างซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างโชนันเบอร์มาเล่นะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโชนันเบอร์มาเล่วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สาม หนึ่ง สี่ สอง นำทัพโรยสามตัวอย่างป๊อปครับกองหลังอย่างโอโนะตรงกลางก็มีซูซูกินะครับโอโนเซแล้วก็ริคาโดครับส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของนิตะจับคู่กับโอดะนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับโชนันเบอร์มาเล่เกมนี้เล่นในบ้านนะครับส่วนนักผู้มาเยือนนะครับอย่างซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมเช่นเดียวกัน สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโอซาโกะครับกองหลังก็มีคิมนะครับนะมีทางด้านของ อาชิโอทานินะครับนะกัปตันทีมตัวเก่งรวมถึงตรงกลางอย่างทางด้านของคาวาเบะทานากะแล้วก็หน้าวันนี้ก็ฝากความไว้ที่ทางด้านของแชแมงนะครับนะกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะได้ออกซัดตัวจริงก็ซัดไปแล้วสี่ประตูกับสามแอสซิสต์นะครับเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นครับโชนันถึงแม้ว่าเล่นในบ้านนะครับน่าจะทำผลงานได้ดีเมื่อเจอกับซานเฟเซ่แต่ว่าช่วงนี้ครับฟอร์มพวกเขาไม่ดีเราต้องมาเจอทางด้านของซานเฟเซ่ที่เกมรุกกำลังมั่นใจแล้วเล่นได้ดีในห้านัดหลังสุดลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสที่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาจะบุกไปยัดเยียดนะครับความพ่ายแพ้ให้กับเจ้าถิ่นอย่างโชนันเบอร์มาเล่ได้อีกนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมานะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาครับเป็นต่อโชนันเบอร์มาเล่เจ้าถิ่นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะมีให้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสให้ได้เป็นลุ้นประตูที่สามนะครับลุงเฉียบขอมองไปที่กำแพงบนได้สองประตูครับยืนพื้นมีให้นะครับลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มไปเชียร์กำแพงบนดีกว่าส่วนการไปต่อนะครับที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งประตูนะครับสำหรับซานเฟเซ่เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีครับลุ้นประตูที่สองเพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าการบุกไปเยือนโชนันเบอร์มาเล่ไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาครับเชียร์ไปที่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาพลธนูม่วงนะครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปที่อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเราไปดูเกมระหว่างฮาริพูลครับเปิดบ้านรับมือการเยือนบอสตันยูไนเต็ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับฮาริพูลเนี่ยอยู่อันดับที่สี่ครับหกเกมชนะสามเสมอสามยังไม่แพ้ใครมีสิบสองแต้มส่วนบอสตันครับห้าเกมชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมมีหกคะแนนรั้งอยู่อันดับที่สิบเจ็ดก็ถือตารางคะแนนนะครับในเรื่องของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างฮาริพูลดูดีกว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างบอสตันนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมาสองเกมเท่านั้นเองนะครับก็เป็นฮาริพูลชนะทั้งสองเกมเลยนะครับก็ถือว่า head to head ต้องยกให้ฮาริพูลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นฮาริพูลพวกเขานะครับชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มดีสุดๆส่วนด้านของผู้เยือนอย่างบอสตันห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมก็ถือว่าภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ฮาริพูลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับตัวเล่นหลักๆเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างฮาริพูลเนี่ยน่าจะอยู่กันครบเลยครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างจอห์นนะครับนะรวมถึงด้านของแมกเนลลี่นะครับนะแล้วก็ด้านของฟรานซิสตรงกลางนะครับมีด้านของไมลี่นะครับดารี่แล้วก็ด้านของเชลลอนกัปตันทีมตัวเก่งส่วนหน้าเนี่ยฝากไว้ที่จอห์นสันแล้วก็ลิสนะครับที่ซัดไปแล้วสามประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นฮาริพูลน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นในวันนี้แถมได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็มี head to head ที่ดีกว่ารวมถึงฟอร์มการเล่นส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของบอสตันยูไนเต็ดวันนี้น่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทัพมาโดยนะครับนะผู้รักษาประตูยิงโรเวตครับกองกลางก็มีทางด้านของนะครับนะโซโรเกตแล้วก็ทางด้านของคอฟเปอร์นะครับแล้วก็มีฮิลฟนะครับแล้วก็หน้าวันนี้ฝากที่ทางด้านของจอห์นเลวี่ที่ซัดไปแล้วสามประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าผู้มาเยือนอย่างบอสตันเนี่ยน่าจะเป็นรองนั่งของฮาริพูลอยู่เยอะพอสมควรครับแถมเกมนี้ต้องบุกมาเยือนฮาริพูลที่มีฟอร์มที่ดีกว่าด้วยเพราะนั้นลุงเฉียบมองว่าฮาริพูลดูน่าเชียร์กว่าบอสตันยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของฮาริพูลครับเป็นต่อทางด้านของบอสตันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สอง จุดห้า กำแพงเมืองบนครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ครับสองประตูยืนพื้นมีให้เห็นแน่ๆลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปเชียร์กำแพงเมืองบนกันได้ส่วนกันไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่ง อย่างที่ลุงเฉียบบอกครับฮาริพูเล่นในบ้านครับฟอร์มดีกว่าสถิติดีกว่าครับหนึ่งประตูสำหรับพวกเขาไม่น่าใช่เรื่องยากครับเกมนี้ไปเชียร์ฮาริพูบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่อังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับนะเราไปดูเกมระหว่างด้านของแบ็กเลทาวครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนด้านของคารายครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะแบ็กเลทาวเนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางครับห้าเกมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมีแปดแต้มส่วนด้านของคารายยูไนเต็ดหกเกมครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่ห้าก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างคารายดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของเฮดเวสคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่จะเป็นเกมแรกนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นทางด้านของแบ็กเรทาวครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยครับส่วนด้านของคารายห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาก็ชนะนะครับไปสองเกมเสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมก็ถือว่าฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันทั้งคู่ดูดีครับไม่ได้ต่างกันเลยส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นทางด้านของนะครับแบ็กเรทาวครับน่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของบราวน์ครับนะรวมไปถึงด้านของไรเน่แล้วก็กองหน้าอย่างฮอลนะครับนะน่าจะได้ออกซับจริงเหมือนเดิมเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของนะครับนะแบ็กเรทาวเนี่ยก็น่าจะอยู่ครบแหละครับกับเกมในบ้านแต่การเจอกับคารายไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆครับถึงแม้ว่าจะเล่นในถิ่นตัวเองก็ตามส่วนด้านของคารายยูไนเต็ดนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็นำทัพโดยนะครับนะตัวหลักๆไม่ว่าจะเป็นกองหลังกัปตันทีมอย่างโทมัสนะครับฮาร์เปอร์นะครับแล้วก็แดนบนเนี่ยฝากของที่อาร์มสตองและก็ด้านของรินนี่ที่ซัดไปแล้วห้าประตูก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับลุงเฉียบก็ยังเชื่อใจคารายมากกว่าถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นเกมเยือนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะบุกไปนะครับเอาชนะหรือแม้กระทั่งยันเสมอทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทางด้านนะครับนะ แบ็กเรทาวได้นะครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูเหนือกว่านะครับสำหรับทางด้านของคารายยูไนเต็ดเกมนี้ให้มองไปที่คารายครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่ครับอยู่ที่เสมอในเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เฉียบมั่นใจว่าไปถึงแน่นอนครับสามประตูน่าจะมีให้ยิ้มได้ครับไปเชียร์กำแพงบนที่ สองจุดห้า ส่วนการไปต่อที่เสมอในเสมอกันครับอย่างที่เฉียบบอกลุงเฉียบมองว่าคารายดูเหนือกว่าครับถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นเกมเยือนแต่สถิติพวกเขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ในศึกนะครับคอนเฟอเรนซ์ของอังกฤษเนี่ยขอมองไปที่ทางด้านของคารายยูไนเต็ดน่าจะบุกไปทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างแบ็คเรทาวนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ให้มองไปที่ผู้มาเยือนอย่างคารายยูไนเต็ดบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะข้ามฟากไปที่โคลัมเบียครับนะครับเราไปดูเกมระหว่างอเมริกาเดกาลีครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนทางของแอตเลติโกบูคาราแมนกานะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีห้าสิบห้านาทีนะครับก็ถือว่าเตะเช้าเลยสำหรับทางด้านของโคลัมเบียครับก็ถือว่าเป็นนัดที่สองแล้วนะครับเพราะว่า Head to Head เนี่ยนัดแรกนะครับเป็นด้านของบูคาราเมนกาเปิดบ้านชนะอเมริกาเดกาลีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่ากุมความได้เปรียบไปก่อนส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้ชนะมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นด้านของนะครับบูคาราเมนกาชนะไปหนึ่งเกมครับแล้วก็อเมริกาเดกาลีชนะไปสองเกมเสมอไปสองเกมก็ถือว่าค่อนข้างสูสีกันพอสมควรค่อนข้างที่จะนะครับนะสมน้ำสมเนื้อแหละสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของอเมริกาเดกาลีฟอร์มไม่ดีครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยแพ้ไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่งเกมนัดล่าสุดเนี่ยนะครับพวกเขาแพ้อาริซ่านะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของนะครับบูคาราเมนกาห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่ครับแพ้เกมเดียวเท่านั้นเองนัดล่าสุดในพวกเขาบุกไปชนะเดปอร์ติโบเปเรราได้ถึงถิ่นที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างบูคาราเมนกาดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างอเมริกาเดกาลีค่อนข้างเยอะพอสมควรครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างอเมริกาเดกาลีครับวันนี้พวกเขาน่าจะขนผู้เล่นดีที่สุดลงสนามแน่นอนครับ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนำทัพโดยกองหลังอย่างอัลเรสครับมีน่ารวมถึงมอสเคล่าครับตรงกลางก็มีด้านของนะครับโบเรโรนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยฝั่งของที่ทางด้านของมูริโลแล้วก็กองหน้าตัวเก่งอย่างรามอสที่ซัดไปแล้วสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็ดูจากตรงนี้ครับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่นอย่างอเมริกาเดกาลีครับประตูตามหลังด้วยนะครับนะก็ต้องการประตูตีเสมอก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเบียดเอาชนะได้ไหมหรือต้องต่อเวลานะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆกับการเล่นในบ้านแล้วต้องเจอกับบูคาราเมนกานะครับส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกบูคาราเมนกาวันนี้เขามีความได้เปรียบอยู่แล้วเล่นแบบรัดกุมแน่นอนครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างควินตาน่าครับกองหลังมีเมียน่านะครับรวมถึงดูอาเต้แล้วก็ตรงกลางครับมีซาราเต้นะครับนะรวมถึงด้านของกิลแล้วก็กองหน้าเป็นพอลครับที่ซัดไปแล้วหกประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับต้องบอกบูคาราเมนกาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับเล่นสบายๆนะครับเพราะว่าพวกเขามีประตูนำอยู่หนึ่งลูกต้องเป็นทางด้านของอเมริกาเดกาลีที่ต้องบุกเข้าใส่พวกเขาแน่นอนพวกเขาเล่นรับแล้วรอสวนกลับแบบแน่นๆเนี่ยลุงเจ็บจะว่ามีโอกาสที่พวกเขานะครับจะบุกไปยันเสมอหรือนะครับเยียดยัดเยียดนะครับความพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างอเมริกาเดกาลีได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่บูคาราเมนกาผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของอเมริกาเดกาลีครับเป็นต่อบูคาราเมนกาอยู่ที่ปอปากำแพงมวนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่องตัวกำแพงมวนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีสำหรับโคลอมเบียครับนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบที่สองประตูไม่น่าเกินนี้ส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบนะครับขอเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของแอตเลติโกบูคาราเมนกาลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่แพ้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาเล่นแบบรัดกุมและรอสวนกลับน่าจะประสบความสำเร็จได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเชียร์แอตเลติโกบูคาราเมนกาบอกได้เลยครับเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันพุธที่สามกันยายนนะครับคู่แรกครับไปเชียร์คาวาซากิฟอนตาเร่คู่ที่สองครับคาชิวะเรโซสามวิเซโกเบ สี่พลธนูม่วงซานเฟเซ่ฮิโรชิมาห้าฮาริพูครับหกคารายแล้วก็เจ็ดอยู่ไปกับบูคาราเมนกานี่คือทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนสามตัวติดดาวสามตัวลุงเฉียบชอบมากๆนะครับตัวแรกเป็นวิเซโกเบตัวที่สองเป็นร่างของซานเฟเซ่ฮิโรชิมาแล้วก็สามอยู่กับฮาริพูนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นในใจฟุตบอลไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครอยากได้นะครับนะอยากรู้ว่าตัวไหนเป็นตัว V ของลุงเฉียบในกลุ่มรวมไปถึงตัวเน้นนะครับแล้วก็ชุดโครงการสามและสี่เนี่ยสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยนะครับนะลุงเฉียบมีแนวทางให้แน่นอนครับรวมถึงฟุตบอลสดแล้วก็ยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนแถมนะครับตอนนี้มีเสื้อสวยๆนะครับของลุงเฉียบเสียบคานนะแจกให้ด้วยนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับนะลุงเฉียบได้เลยสนุกแน่นอนครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรฝากไว้นะครับแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานครับส่วนนะครับนะใครจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันไปได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ